สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Chayada Garden Hom กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาชมอะไรกันดีนะ ค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ยิมโนแต่ละต้นนะคะ เป็นยิมโนเขียวธรรมดานะคะ แต่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นยิมโนสายพันธุ์แพงๆ ต้นละเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ถ้าเรามองว่าน้องสวยนะคะ อยู่ที่เรามอง นี่นะคะ เป็นยิมโนเขียวที่ซื้อมาต้นหนึ่ง30 กว่าบาท แต่ว่าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ น้องก็มีดอกบ้าง มีหน่อบ้างนะคะ เลี้ยงไว้ เราอยากจะเด็ดหน่อทิ้งก็ได้นะคะ หรือเด็ดไปขยายพันธุ์ไปชำหน่อก็สามารถชำได้เลยนะคะ เพราะว่ายิมโนเขียวสามารถชำหน่อได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะหัดกราฟก็เด็ดไปกราฟได้นะคะ ช่วงนี้น้องยังไม่มีดอกนะคะ แต่บางช่วงก็ออกดอกกันพรึบพรับเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า ถึงแม้จะเป็นยิมโนเขียวธรรมดานะคะ ก็สวยงามนะคะ หนามของแต่ละต้นนะคะ ต้นนี้หนามยาวมากนะคะ ยิ่งโดนแดดเยอะๆ หนามยิ่งยาว นี่นะคะ นี่ก็เป็น LB ลูกผสมนะคะ ขนเริ่มฟู มีดอกหลายรอบแล้วนะคะ นะคะ ว่าแค่หนามนะคะ หนามกับพูก็สวยงาม ต้นนี้ก็หนามแหลมนะคะ ลูกๆก็หนาม โอ้โห ถ้าเกิดว่าไปโดนมือนะคะ ก็ทิ่มมือปวดเลยทีเดียวนะคะ ต้นนี้ก็เป็นยิมโนเขียวธรรมดานะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ จาก8พู ตอนนี้เริ่มมีพูแทรกมาอีก2พูนะคะ กลายเป็น10พู แล้วก็หนามก็ร่วงไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ของเขาอาจจะผสมมานะคะ เห็นไหมคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ถึงแม้ไม่มีดอกนะคะ ต้นนี้ก็บั้งสวยนะคะ บั้งทีๆ บั้งแบบวีวีนะคะ แต่ละต้นมีหน่อกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่อยากเด็ดหน่อนะคะ ก็เลี้ยงไว้แบบมีหน่อนะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นรูบี้สีม่วงๆนะคะ ม่วงดำนะคะ ก็มีหน่อมีดอก ดอกสีชมพูสวยงามนะคะ แต่ต้นนี้เป็นต้นที่ไม่มีบั้งนะคะ ไร้บั้งนะคะ ก็แปลกดีนะคะ แต่ว่าหน่อของเขามีบั้งนะคะ แต่แม่ไม่มีบั้งนะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละต้นนะคะ ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่คนจะชอบนะคะว่าชอบแบบไหน ในส่วนของยิมโนเขียวธรรมดานะคะ ก็สามารถซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ตกแต่งบ้านได้นะคะ ก็สวยงามน่ารักไปอีกแบบนะคะ เห็นไหมคะ มันสีเขียวสวยเหมือนมรกตเลยค่ะ เหมือนเพชรเม็ดนึงนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ ไม่มีบั้ง นะคะ สวยดี ย้อนแสงนิดนึงนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ยิมโนเขียวเลี้ยงง่ายมากนะคะ นี่ 2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ แต่น้องก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงอยู่ข้างล่างหรือติดกับพื้นดินนะคะ เลี้ยงอยู่ตรงระเบียง เลี้ยงอยู่ตรงระเบียงนะคะ แต่ก็มีความเขียวเงานะคะ ก็สวยงามนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีโรงเรือนยิมโนเขียว เขาอึดและทนนะคะ ทนแดด ทนฝน หน้าฝนโดนฝนกัน ก็ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ดูนะคะ สวยนะคะ สวยมาก ก็ถ้าใครที่มีงบน้อยนะคะ ก็ลองหาซื้อมาเลี้ยงดูนะคะ ยิมโนเขียวนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยสัก 4-5 เดือนครั้งนึง แต่ที่บ้านนี้จะปีแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เปลี่ยนกระถางนั้นก็ใส่ไปแล้ว แล้วก็ไม่อยากอัดมากนะคะ เพราะว่าบางทีใส่ปุ๋ยเยอะ น้องก็อ้วนเกินตัวแตกนะคะ เห็นไหมคะ เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่าย ใช้ดินแบบว่า ก็โปร่งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็รดน้ำ 5 วันถึง 10 วันหรือ 2 อาทิตย์นะคะ แล้วแต่สภาพพื้นที่ของแต่ละบ้านนะคะ ขอย้ำว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นนะคะ เราหัดสังเกตไม้ของเราอากาศและดินของเรานะคะ ลองดูนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ